เฮ้ยพวกมึงรู้จักเปล่าคำว่าโหดอ่ะ
โหดแปลว่า ร้ายมักใช้เป็นคำซ้อนเช่นโหดร้าย
ถ้าพวกมึงรู้แล้วอ่ะก็เข้ามา จริงอ่ะเขาไม่ใช่ไม้หรอก
เอาไงเอากันเป็นไรปะเราลูกผู้ชายทั้งนั้นจะเป็นยังไงก็เป็นกันจะไปมา ดีรันฟันแทงคือคนจริงเราวัวกัดทิ้งทั้งแก๊งใครมาแรงๆเราไปแรงจะไปมา
มีคนทะเลาะกัน เฮ้ยพวกนายอย่าทะเลาะกัน พูดมากว่ะ
เอาไงเอากันเป็นไรปะเราลูกผู้ชายทั้งนั้นจะเป็นยังไงก็เป็นกันจะไปมา
แม่งเสี่ยงไม่ถ่าย
โหดแปลว่าร้ายมักใช้เป็นคำซ้อนเช่นโหดเหี้ยมมัน
มึงจะยิ้มทำไม
3 2 1
เดินมาโคตรติ่มอ่ะ มันเดินมาอย่างเงี้ย
เทคแปด
เกมสองฝั่งข้างเราจะเป็นใส่กันเราใส่อย่าง
มึงสงสารกูเลย
เอางี้นะ